น้องหนู ไอ้ขอเอาน้องไอ้สาเนี่ยแก้มือกับไอ้สาได้ก่อ
หนูว่าแล้วพี่จะต้องมาเอาคืนแล้วพี่จะเอาตัวไหนมาแก้มือล่ะ
ไอ้สาอำมหิต น้องมันนี่แหละ
ไอ้สาเนี่ยนะ
ถ้าน้องฮู้จักสายยามันน่ะแล้วน้องจะหนาว
และสายยาอะไร
สายยา จอมเตะพายุหิมะ
<laughs> มันจะไปสู้พี่มันได้ยังไงพี่เอาอะไรมาคิด ถ้าหนูชนะหนูจะได้อะไร
ถ้าน้องชนะ ไอ้เขาสองคนน่ะจะเป็นคนเลี้ยงหมูกระทะบุฟเฟ่เอง
พ่อ เตรียมล้างท้องรอไปกินบุฟเฟ่หมูกระทะเลย
ได้เลยน้องหนู วันนี้พ่อจะไปกินข้าวตอน
อะ ป้าไอ้สา สั่งสอนไก่อ่อนให้แม่ดูหน่อย
ลูกที่เขาเนี่ยเป็นนั่นเหมือนว่าโกงกัน
มันไม่ได้แปลว่าโกงหรอก เขาเรียกว่า มันคือวิถีของศักริน
ไอ้สา น้ำเดียวนะลูกเดี๋ยวพ่อจะได้ไปกินหมูกระทะนะ
ล้างแค้นให้ป่อให้ได้นะวันนี้ลูก
วันนี้นะถ้าก้านนะจะแก้เสื้อให้พอเลย
น้องมันน่ะยังไงก็ไม่มีทางสู้พี่มันได้หรอก หันหลังเชียร์ก็ได้
ไก่อะ มันแบบมีปีมีน้องหรอกน้อง ไอ้สาสนะแล้วแม่ เอ้ยเป็นไดห้อง แก้มือสำเร็จแล้วลูก
เฮ้ย ไอ้สาแพ้ได้ยังไงนี่พ่อ
น้องหนู รอบนี้มันก้านได้ยังไงนี่
ไอ้สาวันนี้ทำไมมันผิดฟอร์มอะพ่อ
ขอไปอาบน้ำแต่งตัวไปกินหมูกระทะแม่ไป
นะ
ไปแม่
น้องหนู พ่อพ่อไอ้สามาพ่อเหมือนกับหมีแห้งนะประเดี๋ยวนี้นะ
นั่นน่ะสิพ่อปกติมันแรงเยอะมากเลยนะทำไมวันนี้มันทำไมเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ โอ้ พ่อ อันนี้มันผมแม่นี่
โอ้แต่น้องหนูนี่หัวแม่เนี่ย
เรียบร้อยแล้วมึงเอ้ย
อืม ถึงว่าละ ทำไมไอ้สามันแปลกๆ ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้ศักริน